กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเมื่อสุมองสุบอนว่าสิเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งลาวกับสบายดีพี่น้อง เมื่อนี้สิเข้าป่าไปหาเห็ดอีกพี่น้อง กับยายให้แม่ใบหม่อนแล้วก็น้องใบหม่อนใบเงินพี่น้อง มาเพาะเห็ดพี่น้องเอ้ยเข้าป่าปุ๊บมาเพาะปั๊บ ยายให้เก็บเห็ดปวก
สบายดีพี่น้องกู
พี่พี่มาเก็บทางนี้มาเก็บทางนี้
มาไปที่ อ่า
โอ้ให้ใบหม่อนจิ้มเอาใบหม่อนเก็บ
อ่า
มาได้มาปันกัน
ให้ยายให้เป็นคนจิ้มอ่ะให้เงินไปเก็บไปเงินเก็บ เก็บเอาเถอะละดอกเด้อไปเงินเด้อมันจะงั้นนั่น เออเออ บางเนี่ยพี่น้องมีแต่เห็ด
อืม
ไรสะอยู่
<laughs> จมมาทางโอ้ยกูไปหาสาวบ่ได้ พ่อจะหมุนใครล่ะ
แล้วมาเพาะอะไร
อืมมาไปเจอเผือกอะไร
ป้าพี่น้องเอ้ยปีนี้เฮ็ดคือกระดอกกระเดด
อ้าวถอดเอะไร
ถอดเอาให้ยายให้ไปสะ
กูไปเก็บไปเจียวทางไป
โอ้
ไปสอไว้
กูก็จะเก็บ
อย่าตีมแห้งไรอย่าตีมแห้งไร
โอ้ป้าถูพี่น้องเลย
มี
ไปหาสาวบ่ได้พ่อดอก
เฮาก็
มารอบนี้จังได้
เฮาก็ไปแอนน่ะได้ สองโลพี่น้อง
ถู
อ่ะไปเงินเก็บอ่ะไปเงินเก็บ
แม่มันมีเสียมันจับงานคิวมัน
เสียมมีจังอัน
สอง
เอาเสียมเอาคือบ่มาไว้หมอนมาเจ็บเนี่ย เอาเอาเอาสียาวๆไปได้ไหมงั้น เออ
นี่สิถ่ายบ่ฮัน
ถ่ายแล้วถ่ายเบิร์ด
ที่เลิกๆบ่อุ้ยมันกดเด้อ
อืม
ได้ ได้ อืม
อืม
เอาเสียมอีก
ให้แม่คุณให้
เอาเลย ได้
เออเออ
พุ่มปวกเลยกูกู
คุ้งปวกมาเอายังคุ้งปวก
ที่เอาบ่บาทมีกัน
เดี๋ยวเพิ่งเก็บ
อย่าเพิ่ม
นี่
ขุดไว้ผู้ทั้งผู้ไปสะทั้งผู้ทั้งเหงาอันนั้นผู้
เจลูกดอกมา
อุ้ยนั่น
เออไปได้ยังเก็บทั้งตัวบานนะเก็บตัวนี้ก็
จะหาดอนมาบักขอด
เออถ้าขอดเงี้ยเมื่อคืนนี่ได้หลายหลาย
ขอแล้วลูก
เฉาะแล้วเฉาะแล้ว
มาไปที่อะคือ
เห็นพอดีเอาอีก
ไม่กลัวมันบานเลย
อย่าให้บ่เห็นนะ
อืม
เออกูมา
อย่าให้มาเนาะ
เขาเห็นหกดอก
อันนั้นเห็นอยู่พุ่นอันนั้นดอกบานนี่
เห็นแต่
นี่นะ
เห็ดไผ่ก็เอาออกแล้วนะมีแต่ดอกงามเห็ดไผ่ คือสิหอม
เห็นเงาแล้วมันจะลูก เอามามา
ใส่น้ำกันนี่แหละเอาใส่เห็ด
เอา
เก็บ
เนี่ยจะอ่อนนะ
ป้าจะอย่าเพิ่งเก็บอ่ะ
คอยเก็บคอยเก็บ
คุดคุด นี่ตัว ดอกจูม
พวกพานมาบักขอดมันไม่ค่อยออกนะ
เขาจะเอาเก็บไปเลยมั้ง
มันไม่เพื่อนเก็บกับหมูบักไหนเนี่ยนะคะ
ไปไปเก็บเอง เอาหนึ่งกระปะ มาจิ้มเนี่ยปะ
ยังไม่กินเห็นไหม
มันจิ้มให้เองนะ
นี่มาที่ห้าที่โอ้แม่เขาไป
ไม่ใช่กับ
ท่านเป็นเมื่อวานนี้กับคนเนาะ
เยอะ
นี่พ่อคอยเก็บนะ
อืม
อืม นี่
อืม
จะไหนจะถึงเม็ดนะ อยู่หน้าบักตองให้เราเห็ด
โอ้ยอยู่ไสก็มีเฮ็ดนะอยู่เฮา
เห็ดออกลายทีเนี้ย
ทางเฮาก็เฮ็ดลายคือกัน
นี่นะ
ร้ายเนี่ยมันบ่นคนทันร้าย
อุ้ยเสียดอกเสียหาย
ผู้ป้าตัวพี่น้องเลยผู้
โอ้พี่น้องพี่น้องพากันเก็บ
สบายดีพี่น้อง
น้ำใบหม่อนนะนะ
เพราะเฮ็ดหลาย
อ่าน้ำใบหม่อนเนี่ย
อ่ะ นี่ดอกมันเนี่ย
อันนี้
น้ำใบหม่อน
อุ้ยอุ้ย นี่สองดอกนี่งาม
อืม
นี่นี่เหยียบซะ
นี่นี่ตัวนี้ก็ อะไรเก็บเลยเก็บเองเลย
โอ้ยนี่ลูก
นี่นะ
ลูกนี่แม่มันลูก
เก็บกันพี่น้อง
เอาให้มันนั่นน่ะ ไม่ก็เลย
อ่ะคอยเช็ดเลยวะ
อืม
อืมอืม
ทำไมอุ๊ อืมครับมัน
พี่พี่น้ำเก็บพี่น้ำ
เก็บนะเอาเก็บมา
นี่นี่พวกคานเลยเถอะ
เอาเก็บมาเจาะแล้วแล้วเก็บแล้ว
ดึงขึ้นทันดอก อืม
แม่ท่านโอ้ยจะไปแต่เด็กมันจะมาได้จ้ะ แม่พวกมัน
ไปที่ไร
หมดก็พอหมด
หมดแค่ไหนหมดอันนี้มันบกครบ หมดแล้ว
อ่ะอ่ะเอาเก็บไหม
ไม่ค่อย
คอยได้ลูก ผู้ปวดให้ชื่อ เนี่ย
ข้างหลังว่าในคลิปจะไล่
ป้าหมด
พี่อยู่หน้าอยู่ที่ตรงนี้
มันครบสิหมดไว
พี่
ก็ครบหักใต้
มันแหลนใส่
อีใบป้าถูกยุ่มดิไป
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้าวปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวนี้นะ หูทางในเหรอหัวมีอะไรตรง
เนี่ยให้อีกวันถ่ายไอ้ต้นนี้
เนี่ยใช่ข้างในก็เป็น
นี่มันไม่เห็นหลังเมื่อโลด
อ้าตัวนี้นะที่แบบไฟนะ
ว้า
นี่นี่นี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดหมดโอ้คันอายุเด้อ
เออเออ
ไม่มา
นี่จิ้มเลยไม่ไม่
ไปเลย มาจิ้มไหน
เขาจิ้ม
นี่ช่วงนี้เกิดเมื่อใส่ใบอยู่
มาเห็น เก็บไปเลย
ช่วงนี้คือสัก
เก็บไปนะ
พอดีจูงงามแล้ว
น่ะนี่ก็ นี่ได้เนาะ
เออมีมี
ที่มันเด้อสูงหากระเตะกันนี่
อืมอืมอืมอย่าเพิ่ง
เขี่ยออกเขี่ยออก
หมู่ใหญ่เนาะ
หมูใหญ่ยังว่าเฮ็ดนะ
หมู่ใหญ่เนาะนี่
สี่ห้าโลเพิ่นว่า
ที่จูมัน
เด็กอยู่สีช้องตา เต็ม
นะจูมันดิ
สิได้หาบ่ได้เอากระตามาอีก
นั่นนี่มันมันเตะโอ้
ทงยางทงยางมึง
ผมคิดว่าสิได้
ทางยางก็มี
ไง
บ่
เออ
ที่ที่ยมนี่
อย่าเพิ่งเก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่มทางเรื่องเอาแม่นเบิดเลย
เออต้นมะฮนา ตะแพงแล้ว
อันนี้เขาก็เตะมันมัน เฮ็ดอยู่หักบ่ได้ขายบ่หลาย
ทำหาสาเหตุบอกอืม นี่นี่อ่ะ
ก็จะมาเก็บหล่อซื้อเฮ็ด
นี่นันดอกน้อยๆนะ
ตีนมัน อะไรไม่ดอก
ไม่ได้บอก
นี่อะไรมา
ไปแล้ว
เขากูได้
อ่ะเก็บนะ อย่าคุ้นแห้งแล้วลูก
อุ้ยอยู่พี่นะ สามดอกแล้วไง อุ้ยต้นต้นนี่นี่ หมดก็หลายหลายหมดเดือนจัง
มาเก็บมาเก็บมา
เก็บไปหาเป็นยังเราเขาจะมาเก็บตรงนี้
เขาได้เฮ็ดเนาะเขาเลยจ้ะ
ไหนแล้วซื้อ
เฮ็ดออกเขาเจ้าซื้อเฮ็ด
ได้แม่หมดน้ำพอหนึ่งนะคนเลย
พ่อคือพ่อเก็บอยู่ครับ
เนาะ
เขาแหลนบุญมาเขาอยู่
เออ มาเก็บนะ
เออเออหมด
โหพี่น้องเอ้ยโหโหกระเรียนเลยสาย มันจะเฮ็ด
พูดทางใน
ของเงินซับแล้วลูก
ยัง เก็บนะ
กลนไว้นะกลนไว้
คนนะแม่ลูก
อืมหมดเลยนะแต่มันมัดเลย โอ้หมด
อืมหมดเก็บอ่ะ
ที่ร้ายไปไหน อืออือครบพอเฮ้ย
ครบบ่ลูก
มามันสิเก็บมันครบอ่ะ
หมดแดงสมนะครบนะ
มองมองเลยสิเก็บพันนี้มันครบเลย
หมดสมอันนี้คือเป็นครบ มันแหลนหมดแดงสมนั่นมันครบนั่นเออมันลงมาแต่ต้น
เก็บ มีชุบปะอันไม่ป่า
น้องได้บ่ทันได้ซับบ่ลูก
ครับแล้ว
ต้องพอขาดนะ
ไป ให้พวกทามคำขอนี่คือ
นี่ขาดแล้วโอ้ยยังยัง น้ำเย็นเอามาบอกจะกินนะ
เก็บแล้ว นั่นข้างใน อืม
ทางนี้ดิ
นั่งไงแป๊บนึง
โอ้ โอ้ย แล้วก็เราเห็นเห็นเห็นออกเลย
อืมพี่น้องได้เต็มกระตา หกใบหม่อน
สบายดีปะลุง
อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฮะก็สิลาเลยพี่น้องจ้าพบกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เขามาเบิ่งมาส้มซองแม่ขิงคำบ้านนานะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องจ้ากลับสบายดีเด้อพี่น้อง